สวัสดีครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนมาดูแอม CA เก้า พาด ตัวนี้ ก็ลูกค้าบอกว่ามันดังอยู่นะครับแต่ว่าก็ ดูด้านหลังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู สายหลุดออกมาแบบนี้ก็เลยยังไม่กล้าเสียบก็น่าจะเป็นสายกาวแหละแต่ก็ยังไม่ ไม่เสียบดีกว่า ผมจะแกะเครื่องออกมาแล้วก็ทำการแก้ไขจุดนี้ก่อน ลูกค้ามันดังดีอยู่นะลูกค้าบอกกันนะครับแต่ว่ามันก็ แหมมันดังดีอยู่แต่มันดังแปลกๆอะไรอย่างนั้นนะนะ ดูก่อนนะครับเดี๋ยวแกะออกมานะ เปิดฝาเครื่องนะครับออกมาก็นี่เลยนะครับ สายก็หลุดอยู่นี่เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วยังต่ออยู่นะครับยังต่ออยู่เสียบไฟเข้าก็น่าจะเข้าแล้วก็ลองเครื่องได้นะ สายเหลืองตัวนี้มันเป็น สายกาวของ ก่อนคือปลั๊กตรงนี้นะครับพอดีด้านในก็ไม่ได้ต่อด้วยล่ะนะครับ เสียบปลั๊กได้เลยอยู่นะครับ ล็อกสายนะเพื่อนล็อกสายนะ ถ้าใครยังไม่รู้จักเทคนิคการล็อกสายเดี๋ยวล็อกให้ดูบู๊ยเทคนิคแบบมาแบบแบบค้างได้นี่พี่น้องล็อกสาย นี่ ไหม เคเบิลไทย พันสามสี่รอบเลยพี่น้องเอ้ย รอบเดียวบ่สะใจ รอบเดียวไม่สะใจพันเข้าไปแบบนี้เลยดึงให้แน่นได้แบบ แน่นหนาถาวรเลย นี่โอ้ พี่น้องนี่ นี่เด้อ เอาให้แน่นนะครับ ทีนี้เราก็ติดกาวค่อยติดเข้าไปเด้อตรงนี้เด้อ แต่ทีนี้มันจะแน่นไม่หลุดเลย เชื่อผมผมเรียนมาจากไหน <laughs> บาดสิเว่าผมเรียนมาวะดิ ประสบการณ์ผม ไม่มีหลุดครับอย่าลืมติดกาวเข้าไปด้วยนะครับก่อนจะดึงเข้ามานะติดกาวด้วยเด้อ ต่อสาย เข้าไปที่เรียบร้อยต่อแจ็คต่ออะไรเข้ากับที่เรียบร้อยลองเครื่อง ผลปรากฏว่าเครื่องดังดีมากๆเลยครับ เอามาซ่อมอาการอะไร เอามาให้ผมซ่อมเพื่อความเท่ครับ ผมบอกเลยว่าเอามาซ่อมเพื่อความเท่ ลูกค้าเอามาซ่อมเพื่อความเท่ครับมาดู เอามาปัดฝุ่นแล้วมั้งครับ ดังอยู่นะครับเพื่อนๆครับ แล้วผมทำไงครับ เอามาเพื่อความเท่ผมก็ซ่อมเพื่อความเท่เอาเป็นซ่อมเพื่อความเท่ครับ ดูหน่อยนะ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ก็เอามาดูเพื่อความเท่แล้วกันนะครับ ซ่อมเพื่อความเท่ แกะด้านหลังออกมามาพิจารณา รอยแตกมีไหม เออ ก็ดีอยู่นะแต่ว่าก็ต้องบัดกรีหน่อยเพราะว่าเอามาซ่อมเพื่อความเท่อยู่แล้ว จุดแถวนี้นะครับ แจ็คนะครับ แจ็คที่เป็นสัญญาณเข้านี่เป็นยังไงนะครับ มันจะเป็น balance หรือว่าเป็น unbalance แต่เท่าที่ดูเป็น unbalance ไม่มี ไอ ซี อยู่แผงนี้ สัญญาณก็ออกเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ใช้สัญญาณทางเข้า เอาอะไรมาชี้หน่อย ก็ใช้เส้นนี้ กับเส้นนี้เส้นนี้คือกาวเส้นนี้คือสัญญาณก็เข้ามาเลย ไม่มี ไอ ซี พอตอนนี้ก็เป็น unbalance ดูจุดหลุดหลวมทีนี้ก็แกะตัวนี้ออกมามาดูจุดหลุดหลวมกันซะหน่อยถ้าไม่หลุดหลวมก็ดูว่าตัวไหนมันจะหลุดหลวมบ้างก็พิจารณาไปแต่ถ้าไม่มีแต่จริงๆมันก็มีที่จะบัดกรีอยู่หรอกมันต้องหลุดต้องหลวมละอายุเครื่องก็นานอยู่นะครับ ก็นี่เขาเรียกว่าซ่อมแบบเอาเท่ซ่อมเพื่อความเท่ เครื่องดังอยู่เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูแลในจุดบัดกรีนะครับล้างทำความสะอาดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับ ทำความสะอาดในส่วนพัดลมนะ นะครับ ปัดฝุ่นนะ ทีนี้ก็ประกอบเข้าไปตามเดิมแผงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาดูความเรียบร้อยเพียงแค่นั้นนะครับ ในส่วนเบอร์ทรานซิสเตอร์นะครับ นี่ เอ็น เจ ดับเบิลยู ศูนย์สองแปดหนึ่ง นะครับ กับนี่ เอ็น เจ ดับเบิลยู ศูนย์สามศูนย์สอง นะครับนะ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์คู่กัน ถ้าหาเบอร์นี้ไม่ได้ก็หนึ่งเก้าสี่สามกับสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับ ความหมายเดียวกันเลย ใส่ได้ด้วยนะแต่เบียดกันหน่อยนึง ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆนะพูดถึงนะถ้าหายากหน่อย แต่ว่าต้องเปลี่ยนแผ่นรองด้านหลังใหม่ด้วยนะ อืมนะครับนะ ก็อย่างนั้นแหละ ในส่วนหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงที่เป็นต้นพลังงานต้นกำลังความแรงนี่ เห็นไหมครับ สี่สิบ ศูนย์ สี่สิบนะครับ นี่นะครับนะ ไฟสี่สิบโวลต์นะครับ มีไฟสองชุด ชุดสี่สิบเอาไปเลี้ยงในส่วน power amp นะครับ ชุดสิบสองนะที่มีอยู่นั่นนะเอาไปเลี้ยงพัดลมนะครับ สุดยอดมาก ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ดำเนินการเสร็จแล้วล่ะ ประกอบเข้าแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดไปนะครับ ฝุ่นอยู่นี่จะเยอะหน่อยนะ ด้านหน้านี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เขาเป็นฟองน้ำเป็นเนี่ยกันฝุ่นไว้นะครับ ฝุ่นเข้ามาก็จะ ก็จะ ตัวนี้กันไว้ก่อนนะครับนะ อย่างนี้นะครับ หม้อแปลงก็เป็นแบบนี้ ฟังเสียงครับ เครื่องก็ลองได้ไม่สักเท่าไหร่นะเพื่อน เปิดเพลงอะไรก็ไม่ค่อยได้แล้ว ถ้าเป็นคลิปวิดีโอมันก็จะเป็นติดลิขสิทธิ์อะไรพวกนั้นนะ ได้เท่าที่ได้ พอมีเสียงออกมาเพียงแค่นั้น ฟังไปมันก็ไม่เพราะอะไรหรอก ให้รู้ว่ามันดัง แต่ก่อนนี้ให้เท่าไหร่ สิบห้า วินาทีได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว สามวิยังเจอนะลิขสิทธิ์ ไปไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นนะ ก็โอเคครับ ดังได้แหละพูดถึงนะครับ มันก็ดังอยู่แล้วนะ อันนี้ก็มาดูแล นะครับ บางเครื่อง บางเครื่องมีตัว อาร์ นะครับ ตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่ต่ออยู่กับ เอ่อ อะไรอะ ลำโพงอะนะครับ มันไหม้ด้วยก็ดูด้วยนะเพื่อน ตัวตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวต้านทานใช้ ศูนย์จุดสองห้า นะฮะ C ก็ หมื่นไมโครนะ หกสิบสามโวลต์นะ เพื่อนบางคนอยากจะโม C ก็เพิ่ม C ได้นะ ต่อสายเส้นใหญ่ๆหน่อย C มากองไว้ตรงนี้ก็พอเป็นไปได้อยู่ ส่วนนั้นก็ว่ากันไปนะ ก็คงต้องล็อกสาย ตรงนี้แล้วก็ปิดฝาก็จบนะเพื่อน ต้องลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ